สวัสดีค่ะเหมยลี่แสนซนคนสวยจ้า
สวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งครับผมมาแล้วเนี่ยฮะกับน้องสาวสุดสวย
แล้วเมื่อกี้ใส่หน้าทำไม
อดใจไม่ไหวครับ <laughs> นะบรรยากาศมันก็ได้มาเต้นยั่วอีก
เต้นยั่วอะไรมันเป็นท่าแนะนำตัว
อ๋ออยู่บ้านมันก็เห็นครับ <laughs> นั่นแหละนะครับมาวันนี้บรรยากาศเราแบบชุ่มฉ่ำเลยครับ
นี่น้องอะเนี่ย เปียก
รีวิวแบบว่าไม่มีที่รีวิวแล้ว
ๆจ้า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มามองล่างครับ <laughs> ทีมล้างเลยนะครับนะ
ทีมล้าง
background อาจจะแบบรกหน่อยนะครับแต่ว่าเน้นรถนะ
เราเน้นแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติสุดๆอยู่โคตร
feel ธรรมชาติ
feel เลยแต่บางทีอยู่ในป่าในวัดในโรงเรียน
ในโรงเรียน
นะครับเหลืออะไร
ป่าช้า
โรงพยาบาล ไม่กล้าเข้า
เดี๋ยวเขาด่าเสียงดังเกินไป
ไม่ได้หรอกความโควิดครับ นะวันนี้เอาใจสายบรรทุกนะครับใครชอบบรรทุกหนักนะครับเอาเครื่องตัวนี้ไปเอารถตัวนี้ไปครับจบแน่นอน
สายวัยรุ่นทำกิน
นะฮะได้เพลาลอยมาแล้ว
จ้า
ถามหากันจังวันนี้ไม่ต้องมาเปลี่ยนครับมากับรถเลยนะครับแบบพร้อมใช้งาน
ไม่ต้อง จ้า
เหลือแค่ใส่ข้ออย่างเดียว
จ้า
นะครับก็วิ่งงานได้เลยนะครับนะ
ครับผม
วันนี้มากับรุ่นอะไรน้องเหมย
Isuzu D-Max 3.0 เกียร์ธรรมดาปี
15โอ้โห
2015 เผาเลย
ช่วยกันนึกครับ <laughs> นะฝ
แม่สับสนระหว่าง15 กับ 16
นตกครับลืมหมดเลยนะฮะสายบรรทุกเพลาลอย
เผาเลย ขวัญใจวัยรุ่นสร้างตัว
<laughs> นะ
วัยรุ่นทำกิน
วันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
449,000 บาทครับผม
นะครับน้องเหมยจ๋าวันนี้เอารถเท่าไหร่จ้า
999 บาทจ้า
นะครับผมนะ999เอาเพลาลอยไปหากินเลย
จ้า
นะครับแล้วก็ปีนี้ปีผ่อนเพียงแค่
5,100 บาท
ปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
8,600 บาทจ้า
จ้าน้องเหมยใจดีช่วยจ่ายค่างวดเดือนละ
3,500 บาททั้งปี
พอยัง
ไม่พอ
ไม่พอนะครับน้องเหมยใจดีอีกแล้วแถมบัตรน้ำมันมูลค่า
1,000 บาทจ้า
โอ้เยอะเหลือเกินไป
ไปดูรถ
มาดูรถก่อนรถเข้าใหม่พี่น้องเหมย
จ้า
นี่ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้า Blue Power แต่ว่าเครื่องตัวเก่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเปลี่ยนโฉม
จ้า
นะครับก่อนจะเป็น Blue Power คือตัวนี้นะครับนะเพราะว่าจะเป็น5เกียร์นะครับบอกพี่เออจ่าทำไมมันเป็น
จ้า จ้า
1.9 ไม่ใช่ฮะตัวนี้เป็นหน้าก่อน
จ้า
1.9 ตัวหนึ่งนะครับ
หน้าเดิมหน้าเดิม
หน้าเดิมครับผมนะฮะแล้วดูล้อนี่
เขาเรียกแม็กอะไรจ้ะ
แม็กใบพัดแม็ก GTR โอ้แล้วแต่จะเรียกครับนะครับ
แต่อันนี้เป็นแม็กติดรถมานะ
ติดรถมาครับผมนะ
แต่ว่า ถ้าอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้
ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราให้เลยนะจะใส่ที่ให้ส่วนใหญ่นะเป็นล้อแม็กนะครับก็จะสวยหน่อย
เดี๋ยวเราให้ ทีนี้หล่อหล่อแล้ว
นะครับหรือว่าใครชอบล้อเดิมจัดได้เลยมา
ได้ จัดได้เลย
ดูข้างใน
จ้า
เนี่ยข้างในนะครับ 3,000 นะครับคันนี้เครื่อง 3,000 นะครับกำลังไม่ต้องพูดถึงมันเหลือเหลือเกินเหลือนะ
เครื่อง 3,000 เด้อ
โอ้โหสตาร์ทชึงเดียวติด
ครึ่งเดียวติด เลขไมล์แค่200,000 โล
200,000 โล
รถปี 15มีวิทยุให้เกียร์ธรรมดา5
ครับ
สปีด กระจกมือหมุนเด้อ
มือหมุนมือหมุนนะฮะ
น็อตซอกประตูเดิมๆ
อยู่ครบทุกอย่างครับเบาะไม่แรงไม่อยู่ไม่เป็นไรครับนี่ตะเข็บประตูเป็นไงสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ
จ้า จ้า
อุ้ยไม่เคยแหกเลยมัน <laughs> นะเก็บตรงเก็บเดิมโรงงานนะครับผมสวยๆเลยคันนี้นะครับ
จ้า
อ้าว
สวยๆเดิมหมด
นี่นะฮะสวย ฟังปึ๊บนี่น้องเหมย
เอาใจแบบสายบรรทุกเลยนะ
นี่เอาไปก่อนนี่ของเรา
อะไร เพลาลอย
เผาลอย เอาน้องเหมยทำไมไม่ลอย
ลอยบางเวลา
<laughs>
ก็พอมันลอยใช่ไหม
เผาลอยไงเอ้ย น้องเหมยโกหกจ่าเผาลอยอะไรบ้าเหรอไม่ลอย
อะไร
<laughs> งง
ไม่ทัน
ไม่ทัน <laughs> นะอันนี้เพลาลอยสำหรับบรรทุกนะครับรถจะมี2อย่างคือเพลาลอยกับเพลาเดิม
จ้า เพลาเดิมเพลาเดิมก็บรรทุก1
นะ
ตัน
2 ถึง 3 ตันนะครับเพลาลอยก็4
2ตัน 3 ตันอันนี้
ถึง 5 ตันนะครับใครหาอยู่นะครับมาเลยคันนี้นะ
จ้า จ้า
นี่เครื่อง
จ้า
3,000นะครับเครื่อง 3,000 มาจาก101นะครับวัยรุ่น
จ้า วัยรุ่นไทย
นะครับแม็กอะไรเนี่ยแม็กแจ็คแม็กยางซิ่งโอ้โหนะนะครับ
มีท่อไดปลายท่อไทเทให้1 ใบ
กล้องดูข้างล่างช่วงล่าง โอ้โหครับนี่โช้คไขว้บรรทุกนะครับเสริมแหนบ จัดเต็มเลยนะครับเหลืออย่างเดียวคือแค่ใส่คอก
สุด จ้า จ้า
ใส่คอกวิ่งให้เลย
อยากได้คอกอยากได้ตู้ทึบเดี๋ยวหนูใส่ให้
<laughs> ใจให้นะครับผม
ใส่ให้ฟรี
นี่นะครับรถสวยๆเลยนะครับผมอ่ะน้องเหมยฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ดิ
มา
เอา
ฝั่งนี้เดิมหมดนะคะสติกเกอร์อยู่ครบเด้อ มาเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงาน
จ้า
รับประกันได้เลยว่าไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน
สวยๆเลย เอาเลยเอาเลย
ไฟไหม้ตีลังกาไม่มีจ้า
อ่ะนะครับไปวันนี้มาแบบรีบๆเพราะว่าฝนตกนะครับเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงอยู่สายเสียง
ไป ฝนตกฝนตก มันจะมีเสียงฝนรบกวนนิดนึง
<laughs> เสียงมาแล้ว
ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานเราเท่าไหร่
<laughs> เสียงมาอีกแล้วอ้าวนี่ 3,000 ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับหน้าเป็นไงน้องเหมยดูดิ
จ้า หน้าเดิมฝากระโปรงเดิมหมดนะคะไม่มีรอยถอดและขยับร่องแก้มเดิมเด้อแผ่นเพจอิซูซุอยู่ครบเครื่องเดิมขาวจั๊วน้ำมันไม่เยิ้มไม่ไหลไม่เปียกไม่แฉะ
เดิม จ้า เดิม
ไม่มี
ขาเดิมแก้มเดิมนะครับโอเคนะฮะคันนี้เอาว่าเดิมแล้วกันนะฮะไปนะครับคันนี้
จ้า เดิมเดิม
ISUZU D-MAX นะครับ 3,000 จ้า
3.0 ปี15เพลาลอย
<laughs> อยากได้ทอกอยากได้อะไรบอกจะจัดให้
จัดให้
นะวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
440,000กับอีก 9,000 บาทครับผม
ให้ดาวออกรถเพียงแค่
999 บาทเท่านั้น
ปีทั้งปีผ่อนเพียงแค่
5,100 บาท
ปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มที่
8,600 บาทจ้า
จ้านะครับน้องเหมยจ่ายค่างวดให้เดือนละ
3,500 บาททั้งปี
5 เดือนเอาไปเลยครับแถมบัตรน้ำมันมูลค่า
1,000 บาท
เอาไปเลยนะครับผมนะแบบสุดๆเลย
จ้า แล้วก็ออกรถกันแล้ววันนี้
นะครับ จ้า
ได้อะไรมั่งจ้า
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้
ฟรี
น้ำมันให้น้ำมันมาให้แล้ว
น้ำมันให้ 1,000
นะครับแม็กใหม่ให้
ฟรี
ยางใหม่ให้กระทะผ่าให้
ฟรี ฟรี
ยางทุกให้เติมแหนบให้เพลาลอยให้
ฟรี ฟรี ฟรี
คอกใหม่ให้เป็นสัญญาณหน้าบ้านให้ส่งรถให้ถ่ายกองเครื่องถ่ายกองเหลวฟรีรอบคันประดับยนต์โอ้
ฟรี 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 ฟรีจ้าให้ฟรี ให้ฟรี ฟรี
ยนะครับจองวันนี้ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
หนึ่งคัน
โอ้ยช่วยผ่อนอีก
1 ปี
1 ปี
แล้วก็รับประกันหลังการขายอีก
<laughs> นะ 1 ปีเต็มบริการช่วยเหลืออีก
1ปีแล้วก็ 1 ปีเต็มจ้า
นะครับ น้องเหมยจ๋าฝาก FC นะครับ <laughs> ดังมากเลย
ฝาก FC นะคะที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะใครที่สนใจรถคอกรถบรรทุกรถตู้ทึบเอาไปวิ่งงานวิ่งทำกินหาเงินนะคะก็
จ้า
คันนี้เลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะคะถ้ากดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บา
3,000 บาท
ทแล้วก็ FC คนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
จ้า
ก็ฝากกดติดตามในเพจ Facebook กด Subscribe ในช่องทาง YouTube กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะแล้วก็ใครที่สนใจรถจริงๆสนใจจะซื้อจะจอง
จ้า เกรง เอามา
ทางเพจ Facebook ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนจ้าส่วน YouTube ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างจ้าแล้วก็
หาเองฮะ
FC คนไหนที่อยากได้เสื้อ FC นะคะก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะคะเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ FC ส่งไปให้ถึงบ้านเลยจ้า
จ้า เอานะครับกระบะคอกเพลาลอยใครหาอยู่เอามาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนครับนะฮะดีแม็ก 3,000 ผ่อนเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ปีนี้
5,100 บาทเท่านั้น
5,100 บาท
ครับผม
เครื่อง 3,000 เหลือไหวรุ่นจ๋าเอาไหมถึงยัง <laughs> เอาไปถ่ายต่อไปถ่ายต่อ ไม่ได้ถึง